สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเพิ่มคนเข้ากลุ่ม Facebook นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็ให้มาหน้า Google นะครับ แล้วก็ search คำว่า KMM-TH ได้เลยนะครับ พอ search เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอเว็บเป็นอันแรกเลยนะครับก็ให้ทุกคนคลิกเข้าได้เลยนะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ จะเจอหน้าตาเว็บไซต์นะครับ เพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามนะครับ ถ้าใครยังไม่มีสมาชิกนะครับก็ให้เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มาตรงสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ พอกดเข้ามานะครับ ก็จะเจอชื่อผู้ใช้นะครับ อีเมลนะครับรหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านนะครับก็ให้เพื่อนกรอกข้อมูลได้ครบถ้วนทั้ง4ช่องนี้นะครับ แล้วก็ติ๊กถูก2อันด้านล่างด้วยนะครับ แล้วกดสมัครได้เลยนะครับ พอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ ต้องติ๊กถูกอันนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์ KMM เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนเพิ่มคนเข้ากลุ่ม Facebook นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้มาที่หมวดหมู่นะครับ แล้วก็ให้ทุกคนเลื่อนลงมานะครับ ตรงอันนี้นะครับ เพิ่มคนเข้ากลุ่ม Facebook นะครับ อันนี้เลยนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ตรงบริการนะครับ ก็ให้ทุกคน เลือกใช้บริการกันได้เลยนะครับ จะมีหลายราคานะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองเป็น อันแรกให้ดูนะครับ Facebook เพิ่มคนเข้ากลุ่มนะครับรวบ ความเร็วนะครับ 10K ต่อวันนะครับ ด้านหน้าก็จะมีเลขแจ้งนะครับ 3706 นะครับให้ทุกคนเลือกกันนี้นะครับ และอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับ ให้เราไปที่ เฟซของเรานะครับ แล้วก็ เลือก ไปที่เลือกกลุ่มของเราที่เราต้องการจะปั๊มนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเป็นกลุ่มนี้นะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่227นะครับ เดี๋ยว มาดูหลังปั๊มเสร็จกันเลยนะครับ แล้วก็นำลิงก์มาใส่นะครับ ปริมาณนะครับ ขั้นต่ำ100นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะลองสักขั้นต่ำให้ดูนะครับ ค่าบริการก็อยู่ที่ 4.359 นะครับ ก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับให้ทุกคนกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ อันนี้ครับพอกดสั่งซื้อนะครับ ทางเว็บจะแจ้งนะครับ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ประวัติการสั่งซื้อนะครับ จะเป็นการสั่งซื้อที่เราเพิ่งซื้อไปนะครับ ก็จะมาแจ้งอยู่หน้านี้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังรอดำเนินการอยู่นะครับ ในช่วงรอดำเนินการนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายในเว็บนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เติมเงินนะครับ ช่องทางการเติมเงินจะมีหลายช่องทางนะครับ จะมีสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับ TrueMoney Wallet นะครับ อั่งเปา Wallet นะครับ แล้วก็เหรียญคริปโตต่างประเทศนะครับ แล้วก็ Perfect Money นะครับให้ทุกคนเลือกใช้บริการเติมเงินกันได้เลยนะครับ บริการของเรานะครับ จะมีหลากหลายบริการนะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube นะครับ TikTok IG นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายเลยนะครับก็ให้เพื่อนๆลองเลื่อนดูกันได้นะครับ หรือจะคลิกดูรายละเอียดด้านหลังนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ต่อมานะครับ แนะนำเพื่อนนะครับถ้าเพื่อนคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็คัดลอกลิงก์นี้ส่งต่อให้เพื่อนอีกคนได้เลยนะครับ จะได้รับอัตราการค่าแนะนำ 5% เงินเลยนะครับ ติดต่อฝ่ายสนับสนุนนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ แอดไลน์ KMM-TH ได้เลยนะครับ หรือใครจะคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ในส่วนนี้ก็จะมีแอดมินคอยตอบอยู่ตลอดนะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้าใครยอดไม่ขึ้นนะครับ ยอดขึ้นช้าเลยทำไม่เป็นนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวผมกลับไปดูนะครับว่า ตอนนี้คนเข้ากลุ่มเราขึ้นยังนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขึ้นไวมากเลยนะครับ จากตอนแรกมี 227 คนนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมา 380 คนนะครับ ขึ้นไวมากๆเลยนะครับ นี่นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ จะปั๊มคนเข้ากลุ่ม Facebook นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ